ด่วนออนทัวร์ครับทุกคน วันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ล่าสุดครับทุกคนพิธีกรชื่อดังช่องดังช่องไทยรัฐนะครับ ได้มีการเอ่ยปากชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็นำเสนอเรื่องราวของน้อง เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานั่นเองครับทุกคน หลายคนคงทราบดีนะครับพิธีกรชื่อดังคนนี้นะครับนั่นก็คือพี่แจ็คกะลีน ซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักเธอดีนะครับเพราะเธอก็คร่ำหวอดมาในวงการบันเทิงครับ ล่าสุดครับทุกคนบันเทิงไทยรัฐครับทุกคนได้นำเสนอข่าวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ได้เล่าเรื่องราวนะครับว่าน้องเนี่ยโอ้โหมีแฟนคลับทั่วประเทศแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวที่น้องเนี่ยได้รับนะครับเงินสดจากพ่อโจนะครับในวันปิดฤดูกาล1ล้านบาทครับทุกคน และได้รับรางวัลน้ำใจจาก FC 3 ล้านบาท ในวันปิดฤดูกาลนะทุกคนในวันปิดวงเนาะรวมเป็น 4 ล้านบาททำให้น้องเนี่ยสามารถปิดบ้านได้นั่นเองครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าได้ออกช่องดังได้ออกรายการบันเทิงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะซึ่งพี่แจ็คกะลีนนะครับก็ได้เอ่ยปากชมน้องนะครับว่าน้องเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลย แล้วก็สามารถสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เรื่องราวของน้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เคยลำบากมาก่อนนะครับซึ่งพี่แจ็คกะลีนก็ได้นำเสนอข่าวน้องว่าน้องเนี่ยเคยลำบากมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้บ้านขนาดนี้ไม่คิดว่าจะได้บ้านได้รถ แล้วก็ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับทุกคนก็โอ้โหพิธีกรทั้ง 3 ท่านคือชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดี ขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะครับและช่องดาราเดลี่นะทุกคนได้มีการลงข่าวของน้องอีกด้วยครับทุกคนเป็นคนเดียวด้วยนะครับที่ดาราเดลี่เนี่ยได้มีการลงน้องแล้วก็สัมภาษณ์น้องเดี่ยวๆครับและหน้าปกของอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้ไปขึ้นโชว์ครับทุกคนอยู่บน ช่องของเขานะครับซึ่งอยู่คู่กับศิลปินเกาหลี ศิลปินดังๆวัยรุ่นต่างๆเนี่ยนะครับทุกคน ทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะก็ถือได้ว่าปังมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ซึ่งตอนนี้โอ้โหนักข่าวก็ประโคมข่าวน้องกันเยอะแยะมากมายทีเดียวครับ วัดได้จากอะไรครับตอนนี้ก็คือวัดได้จากสื่อดังๆนะครับทุกคนที่มานำเสนอข่าวน้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาราเดลี่ ไม่ว่าจะเป็นช่องไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐนะครับซึ่งเป็นรายการบันเทิงเนาะซึ่งเขาก็เน้นเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงจริงๆที่เอามาออกในรายการเขาอะนะครับและอีกรายการหนึ่งครับซึ่งเป็นรายการดังนะทุกคนก็คือเป็นรายการที่ พี่อุ้มได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้นะครับที่ออกทางช่องวันนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าปังมากสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ ไม่มีอะไรมาฉุดน้องอยู่แล้วณตอนนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอีกครั้งหนึ่งด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนก็ถือได้ว่านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะฝ่าครหาคำดราม่ามาเยอะมากๆเลยหลายคนก็บอกว่าบางกลุ่มเนี่ยไปตั้งกระทู้เลยนะครับบอกว่าน้องเนี่ยเอาอะไรมาดัง เสียงก็ไม่ดีบูลลี่ต่างๆนานานะครับในเรื่องเสียงเรื่องหน้าตา ในเรื่องของการเสียงไหลอะไรต่างๆ โอ้โห น้องถือได้ว่าโดนดราม่ามาเยอะมาก แต่อุ๋งอิ๋งก็สามารถลบคำครหาต่างๆได้นะครับทุกคนลบครหาต่างๆได้ จนณตอนนี้นะครับถือได้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงระดับประเทศแล้วครับทุกคนและพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแส ก็ดีใจมากนะครับที่ น้องได้รู้จักกับน้องนะครับ ทุกคนได้เคยไปสัมภาษณ์น้องก่อนที่น้องจะดังเปรี้ยงปร้างขนาดนี้ครับทุกคนพี่อุ้มแบบรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ และวันนั้นนะครับอยากจะเล่าโมเมนต์ให้ฟังเนาะหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของอุ้มอิ้มข่าวกระแสว่า ชอบโมเมนต์ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทักทายพี่อุ้มวันปิดฤดูกาลนะครับที่อยู่บนเวทีแล้วน้องก็ กวักพ่อโจนะครับแล้วพ่อโจก็ได้แซวพี่อุ้มนะครับว่าข่าวด่วนข่าวด่วนนะครับทุกคนเป็นอะไรที่ดีใจแล้วก็ประทับใจมากถือว่าเป็นเกียรติกับชีวิตพี่อุ้มเลยเป็นเกียรติกับครอบครัวพี่อุ้มเลยนะครับที่คนดังขนาดนี้มาเอ่ยถึงเรานะครับทุกคนซึ่งวันนั้นน่ะ มีช่องดังไปเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐนะครับหลายช่องมากๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสดต่างๆนะครับที่เขาไปน้องจำเราได้ครับทุกคนถือได้ว่าโอ้โหเป็นเกียรติพี่อุ้มเลยนะครับทุกคนแล้ววันนั้นอุ๋งอิงก็คือน่ารักมากๆนะครับก็สวัสดีพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วย ดีใจมากๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับอย่าลืมใกล้แล้วเนาะ6โมงเย็นครับทุกคนวันนี้รอชมน้องในรายการไม่หมดหนี้ทางช่อง Workpoint นะทุกคน6โมงเย็นนะครับวันนี้อุ๋งอิงจะมาในรับเชิญในเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะครับและพี่อุ้มได้อ่านข่าวไปว่าแม่ฮายอภาพรเนี่ยมองน้องแบบด้วยความดีใจด้วยความปลื้มใจมากๆนะครับทุกคนแล้วหลายคนมาคอมเมนต์เนาะว่าชีวิตของคุณแม่ฮายอภาพรนะครับ มี story ที่สู้ชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วแม่ฮายน่าจะมีอะไรชมน้องอยู่ในวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราก็มารอดูกันใน6โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้เนาะทุกคนในช่องของ Workpoint นั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าช่วงนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือออกรายการทีวีเยอะมากครับทุกคนซึ่งมีเวลาที่น้องเนี่ยนะครับได้ไปออกรายการเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลนั่นเองครับทุกคนเนาะเมื่อเช้ามีคนมาคอมเมนต์บอกว่าพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสอย่าลงคลิปน้องรัวได้ไหมเพราะว่าผมจะไปทำงานผมขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับผมไม่ได้นอนเลยนะครับทุกคนก็จริงๆคือข่าวอุ๋งอิงอ่ะคือน้องมีเป็นคนที่มีกระแสตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องอ่านน้องตลอดเวลานั่นเองก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามา support พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรทุกคนก็คอยปกป้องเป็นเกราะคุ้มกันนะครับให้กับอุ้มอิ่มด้วยให้กับอุ๋งอิงด้วยนะครับทุกคนก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ดีใจกับน้องมากๆเลยนะครับทุกคนที่พิธีกรดังเนาะอย่างพี่แจ็คกะลีนเนี่ย ได้มีการชมน้องในรายการทีวีนะครับในรายการบันเทิงไทยรัฐนะครับก็ถือว่าเป็นช่องดังแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ได้ชื่นชมน้องว่าน้องเนี่ยสร้างบ้านให้พ่อกับแม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นเองครับทุกคนแล้วก็มีบทสัมภาษณ์จากบอสโจเนาะที่บอสโจเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆกับเด็กที่ทำงานแค่เพียง 5 เดือน แล้วสามารถสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้สำเร็จนะครับ ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับเยาวชนในสมัยนี้มากๆนะครับ ก็ถือว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยแล้ว เป็นตำนานนะครับอุ้มคิดว่าน้องเป็นตำนานแน่นอนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเป็นศิลปิน ในอนาคตที่ดังตลอดต่อเนื่องแน่นอนนะครับ บางคนก็บอกว่าไปโจมตีน้อง ว่าจะดังได้สักเท่าไหร่กระแสมาเดี๋ยวก็ไปแต่พี่อุ้มคิดว่าน้องเนี่ยเป็นยิ่งกว่านั้นนะครับ น้องต้องเป็นศิลปินที่มีคุณภาพในอนาคต และมีชื่อเสียงตลอดกาลแน่นอนนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอีพวกที่ชอบไปดราม่าต่างๆ นานาเนี่ยก็ระวังจะเงิบ <laughs> นะครับเนาะด้วยความสามารถของน้องด้วยการพิสูจน์อะไรต่างๆ นานามาให้เราเห็นเนี่ยในทุกๆวันในทุกๆก้าวของชีวิตของน้องเนี่ยนะครับ ก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าน้องเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วเป็นคนที่เก่งมากจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะช่วงนี้นะครับน้องก็เดินสายนะครับในงานมินิคอนเสิร์ตนะทุกคนเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับก็เลยไม่ได้แสดงนั่นเองครับทุกคนเนาะ เมื่อคืนได้แสดงไหมเมื่อคืนไม่ได้แสดงนะครับ และวันนี้น้องแสดงที่ไหนใครที่ได้ติดตามคิวงานน้องบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันนี้น้องแสดงที่ไหนนะครับ ซึ่งวันนี้พี่อุ้มก็อยู่กรุงเทพมหานครนะทุกคนวันนี้พี่อุ้มทำงาน 4 งานด้วยกัน โอ้โหทุกคนก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกระแสตอบรับดีๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆ ตอนนี้คน Follow พี่อุ้มมากขึ้น เยอะมากขึ้นนะครับ เพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะทุกคนแล้วก็ทำให้พี่อุ้มมีงานรีวิวงานพิธีกรอะไรต่างๆ เข้ามาก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าคนรู้จักพี่อุ้มมากขึ้นนะครับ จากที่รู้จักอาจจะมีคนรู้จักเราอยู่ในกลุ่มหนึ่งเนาะกลุ่มที่แบบอาจจะอยู่ในกทม ที่เล่นเล่นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่เขาแบบติดเรามากๆ แต่ทีนี้พอพี่อุ้มมาอ่านข่าวอุ๋งอิ๋งก็ทำให้คนภาคอีสานเนี่ยเริ่มมารู้จักพี่อุ้มมากยิ่งขึ้นนะทุกคนก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยดีใจกับน้องนะครับที่ พี่แจ๊กกะลีนเนาะจากบันเทิงไทยรัฐเนี่ยได้มีการพูดถึงน้องนะครับ ทุกคนน่ารักมากๆนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับ สนับสนุนอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ รักทุกคนนะครับ